สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวนะครับกับเกม Space Pinball นะครับก็ตัวนี้นะครับขอบอกนะครับว่ามันก็เป็นเกม Pinball ทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าความเด่นนะครับของเกมนี้ก็คือเป็นเกม Pinball ที่มีสมัยที่เราใช้คอมพิวเตอร์อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครทัน Windows เอ็กซ์ พี นะครับหรือ Windows สองพัน นะครับมันจะมีเกม Pinball แถมให้ด้วยกับคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งมันก็คือตัวนี้เลยครับ รูปแบบเหมือนกันเดี้ยๆเลยเดี๋ยวพี่อันพาไปดูนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ คือหน้าตารางอะไรทุกอย่างนะครับมันเหมือนกับ Pinball ทั้งหมดนะครับคะแนนโบนัสทุกอย่างก็เหมือน Pinball ทั้งหมดนะครับที่มันแถมให้กับ Windows เอ็กซ์ พี และ Windows สองพัน นะครับก็คือบางทีว่าบางทีเกมอ่ะมันอาจจะไม่ต้องแบบอะไรครับมีกราฟิกอะไรมากมายนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดบางทีมันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศเก่าๆได้นะครับมันก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยรูปแบบนี้ครับเนี่ยการเก็บแต้มเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันเดี้ยเลย มันอาจจะไม่ใช่ Pinball ที่ดีที่สุดนะครับแต่มันเป็น Pinball ที่ทำให้เรานึกถึงนะความหลังในสมัยที่เราใช้แบบ Windows ได้อยู่นะครับ แบบโอ้โหแบบ เนี่ยครับ เนี่ยเหมือนกันเดี้ยเลยนะครับ เปลี่ยนสีก็เหมือนกันนะ นี่ครับ ไม่ได้มีอะไรแบบดีเด่นเลยนะครับ เป็นเหมือนกับ Pinball แบบบ้านๆนะครับเพียงแต่ว่า พูดตรงๆเลยมันรำลึกถึงความหลังได้ดีมากอ่ะเพราะรูปแบบมันเหมือนเดิมเปี้ยเลยไม่มีกราฟิกอะไรที่มันแบบฮารุฮารานะครับแต่ว่ามัน มันนึกถึงอดีตได้นะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่อันเลิกพูดแล้วเดี๋ยวท่านเล่นให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเกมนี้นะครับมีความน่ารำคาญอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราตายเนี่ยเราต้องยอมดูโฆษณานะครับเพราะมันเป็นเกมฟรีเนาะโอเคเดี๋ยวพาไปเล่นดูแบบดีๆนะครับ